แต่เรื่องที่อยากจะแนะนำซ้ำ คือคำว่าพอใจนะ เดี๋ยวเราไปคิดนะ พอใจเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไร เห็นความต้องการของเราแล้ว มีความแน่วแน่ เป็นอารมณ์เดียวไหม หรือว่าเราพอใจแล้วมันไม่เต็ม ถ้ามันไม่เต็มในอารมณ์พอใจแสดงว่ามันต้องมีการบกพร่องต้องการอีก เห็นไหมล่ะเมื่อมันมีความต้องการอีกแสดงว่าความพอใจของเราตรงนั้นมันยังไม่ถึงที่สุด เมื่อไม่ถึงที่สุดมันก็ยังไม่ถึงกำลังของเอกัคคตารมณ์ ซึ่งยังใช้อะไรไปประหัตประหารอะไรไม่ได้เด็ดขาด ก็เป็นความรู้นะในตำราก็ไม่ได้เขียนไม่มีหรอก แต่ให้รู้เอาไว้ว่า บางอย่างเราต้องรู้จักคิดพิจารณาดู มันเป็นเรื่องที่พอมองเห็นได้ ว่าอ๋อ เวลาเราจิตเรามีความพอใจใคร่ต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามันไม่ใช่เป็นที่สุดแล้วนะ มันก็ต้องดิ้นรนต่ออีก ได้แล้วเอาอีกได้แล้วเอาอีก ถูกไหมล่ะแล้วเราก็พอใจอย่างเงี้ยแต่เราไม่ที่สุดของเราเดี๋ยวเราก็เอาอีกเอาอีก แต่บอกพอแล้ว เธอจะได้ยินหลวงตามหาบัวท่านพูดคำนี้บ่อย เวลาใครมาถวายแล้วพอใจพอใจแล้ว พอใจ เห็นไหม คำพอใจของท่านคือท่านแค่นี้พอ ท่านไม่ได้อยากได้มากกว่านี้ ไม่ต้องการอะไรจิตท่านไม่ได้คิดอะไรต้องการมากกว่าที่เขาให้เท่านี้พอใจเท่านั้นพอใจเท่านี้พอใจนั่นแหละคือคนที่มีอารมณ์เดียว อารมณ์ไม่มีโลภ เข้ามาปะปนแล้วเพราะว่ามันไม่มีความพอใจหรือว่าไม่ได้พอใจในสิ่งที่ให้ได้มาว่ามันน้อยเกินไป นิดนึงท่านก็พอใจมากก็พอใจท่านจะพูดคำนี้ติดปากท่านเลย ใช่ไหมถ้าเธอ เคยฟังนะ จะมีคำนี้ปรากฏบ่อยๆนั้นอารมณ์พอใจเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เธอควรเอามาใช้คิดบ้าง เวลาเราจะทำอะไรถ้าเราพอใจเท่านี้มันหยุดยั้งตัณหาได้นะ จิตมันจะสงบ ถ้าเราคิดว่าเราพอใจแล้วมันยังไม่สุดของมันเนี่ย เธอเชื่อได้เลยว่าเธอจะต้องฟุ้งซ่านต่อไปได้อีก ได้มาล้านหนึ่ง พอใจ แต่ถ้าได้อีกมากกว่านี้อีกก็จะดีนะ ไอ้นี้ยังไม่พอใจ ยังไม่พอใจ ได้มาอีก50 ล้านโหถ้า50 ล้านพอใจไหมดีจังเลยพอใจพอได้จริงๆปุ๊บ เนี่ย น่าสัก100 ล้านจะดีนะ ไม่หยุดหรอก มันหยุดไม่ได้ จิตเรามันยังไม่ถึงที่สุดมันยังไม่หยุดใจไม่ได้ เพราะมันยังหาความสุขที่สุดไม่ได้ถูกไหมล่ะ ถ้าเราเจอความสุขที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็พอใจได้ไหม พอใจได้ท่านี้ก็พอใจท่านั้นก็พอใจ เธอต้องฝึกนะ ต้องพยายาม ฝึกฝนจิตใจของเรา อยู่ๆมันจะให้คิดได้เลยในช่วงเวลาสั้นๆมันยังไม่ยอมรับนับถือสิ่งที่เธอป้อนให้ไปหรอก เธอต้องขยันขยอใจเราหน่อย เหมือนเด็กอ่ะเด็กบางคนไม่ชอบกินผักอ่ะ เราก็ต้องฝึกเขาจะมาต้องขยันขยอเอาผักไปป้อนอัดไปโน่นอัดไปนี่ไปให้มัน กินไม่มีไอ้โน่นไม่มีก็ล่อกันจนป่ามันจะกินผักอ่ะ ตอนหลังมันกินผักอร่อยนั่นแหละ แต่แรกๆมันมีมันก็ปฏิเสธตลอดเลย อุปมาแบบนี้นะ จิตใจเราก็เช่นเดียวกันแหละ ในเรื่องที่เราไม่เคยยินดีหรือพอใจมาก่อนยังไม่ถึงที่สุดมาก่อนเราก็ต้องค่อยๆป้อนความเข้าใจเข้าไป สุขจริงหรือพอใจแค่นี้เองพอใจแค่นี้เหรอเอาแค่นี้เหรอเองอยากได้เพียงเท่านี้เลยแล้วพูดไปทุกข์มันมีเอกเองไม่คิดหรือว่ากันไปเรื่อยๆ จนมันมี ใจมันไม่อยากจะไปแตะต้องอะไรอีกแล้ว หยุดแล้ว อันนี้เรียกหมดความพอใจในความวุ่นวายใช่ไหมมันไปพอใจในสิ่งที่ไม่วุ่นวาย สงบ กรรมฐานเนี่ยถ้ามันถึงอารมณ์นี้แล้วก็ จัดไว้ใช้งานได้แล้ว ถ้าเราอยู่อย่างชีวิตปกติถ้าเรามีจุดอิ่มตัวเข้ามาแล้วเราพอใจสภาพอย่างนี้พอใจมีงานแค่นี้เราพอใจ มีงานใช้แค่นี้เราก็พอใจมีเสื้อผ้าแค่นี้เราก็พอใจมีเรื่องกินแค่นี้เราก็พอใจ เธอลองไปทำความพอใจกับมันสิ ตัณหาดับเลยแหละ ดับสนิท
หลวงพี่คะ อย่างเรายังไม่ตายถ้าเรายังพอใจยินดีที่ทำบุญนี่มันเป็นได้ไหม เรายังไม่ตาย
เราพอใจทำบุญแต่เราพอใจทำเท่าที่เรามี
เออ
เราไม่ได้พอใจถึงขั้นที่เราจะทำให้มากกว่าสิ่งที่เรามีว่าเรามีเท่านี้แหมกูน่าจะมีมากกว่านี้ คราวนี้ถวายทองบาทเดียว มันไม่ได้สำใจใจมันไม่อิ่มใจเลย เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปไหมมากกว่านี้หน่อยนะ หลอกๆมันหน่อยนะ เดี๋ยวได้2-3 บาท อย่างเนี้ย เขาเรียกว่าเรายังไม่พอใจ
โยมทำเฉพาะของ อารมณ์ที่มีอยู่
เราพอใจเท่าที่เรามี เรามีแค่ไหนเราก็ทำของเรามีเราก็อิ่มใจเราได้ใช่ไหม มันหมดความโลภสังเกตได้ ถ้ามันเต็มคำว่าพอใจ โดยธรรมแล้วนะ ความโลภก็ดับ ความโลภดับตัณหาดับอุปทานที่ยึดถือสิ่งนั้นเป็นสุขก็ดับอกุศลกรรมที่คิดชั่วอยากจะได้มาด้วยความชั่วร้ายยังไงก็ดับ ดับหมดเลย กิเลสตัณหาอุปทานอกุศลกรรมดับแค่คำเดียวคำว่าพอใจเต็มจบ จบแล้ว ไม่นิพพานได้แล้ว ง่ายจะตาย เอาจบจริงๆ จบแล้วไง กลับบ้านได้แล้วสิ